นี่คือเรื่องราวของคนออกลูกเป็นวัววิเศษต้นกำเนิดตำนานที่เล่าสืบทอดกันในเขมรถึงสาเหตุของความรุ่งเรืองในแผ่นดินสยามการผจญภัยของพระโควิเศษกับน้องชายที่เป็นมนุษย์จะเป็นยังไงสนุกสนานน่าตื่นเต้นแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันครับกับเรื่องราวตำนานของพระโคพระแก้วครับ นานมาแล้วในสมัยที่เมืองกาละแวกถูกตั้งเป็นเมืองหลวงของแผ่นดินเขมรในเมืองกาละแวกนั้นล่ะครับจะมีสามีภรรยายากไร้คู่หนึ่งอยู่กินด้วยกันอย่างมีความสุขเรื่อยมาจนกระทั่งผู้เป็นภรรยาตั้งท้องและมีอาการแพ้ท้องอยากจะกินของเปรี้ยวของดองตามปกติของคนที่กำลังจะเป็นแม่แต่จู่ๆวันหนึ่งครับหมอดูในหมู่บ้านดันมาทักกับเธอว่าห้ามเธอกินผลไม้รสเปรี้ยวเป็นอันขาดจนกว่าที่ลูกจะคลอดแล้วเพราะไม่เช่นนั้นมันอาจจะทำให้เธอถึงแก่ชีวิตได้ก็เลยทำให้ผู้เป็นภรรยาเนี่ยนะครับจะต้องอดทนข่มใจเอาไว้ทุกครั้งที่น้ำลายสออยากจะกินของเปรี้ยวจนกระทั่งเวลาผ่านล่วงเลยไปถึงช่วงสุดท้ายของการตั้งครรภ์ผู้เป็นภรรยาก็ยังคงอยากจะกินของเปรี้ยวอยู่ไม่หายสุดท้ายเธอก็ไม่อาจจะทนความอยากของปากตัวเองได้ก็เลยอ้อนวอนขอให้สามีปีนขึ้นไปเก็บมะม่วงหน้าบ้านมาให้กินสักหน่อยแต่ผู้เป็นสามีเนี่ยนะครับกลัวคำที่หมอดูทักเอาไว้ก็เลยไม่ยอมทำตามพยายามบ่ายเบี่ยงไปมาก่อนจะอ้างเหตุผลเพื่อหนีคำสั่งเมียไปว่าฉันขอไปทำธุระด่วนที่หมู่บ้านอื่นก่อนพอพูดเสร็จปุ๊บสามีก็รีบแจ้นออกจากบ้านไปทันที ด้วยความเปรี้ยวปากจนทนไม่ไหวเนี่ยแหละครับผู้เป็นภรรยาจึงตัดสินใจอุ้มท้องแก่ๆปีนขึ้นต้นมะม่วงไปเก็บมะม่วงด้วยตนเองและด้วยท้องที่ใหญ่โตมันจึงทำให้เธอปีนป่ายต้นไม้ไม่ค่อยถนัดนักและก็ทำให้เธอพลาดตกลงจากต้นมะม่วงจนเสียชีวิตคาที่ตอนนั้นเองล่ะครับทุกคนท้องของเธอก็แตกออกมาปรากฏร่างของลูกวัวตัวน้อยตัวหนึ่งและก็เด็กชายอีกคนหนึ่งส่งเสียงร้องไห้งอแงอยากจะกินนมแม่ ไม่นานนักฝ่ายสามีที่กลับมาบ้านพอดีก็ได้เห็นร่างที่ไร้วิญญาณของภรรยานอนตายอยู่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านเขาเสียใจหนักมากเลยนะครับร้องห่มร้องไห้รู้สึกผิดที่ไม่ยอมเก็บมะม่วงให้เมียกินก่อนจะเช็ดน้ำตาทำใจแล้วเข้าไปอุ้มเอาลูกวัวและเด็กชายลูกทั้งสองของเขาเข้ามาโอบกอดให้หยุดร้องไห้ก่อนจะจัดการทำพิธีศพให้กับภรรยาอันเป็นที่รักต่อไป ไม่นานครับเรื่องราวของหญิงสาวที่คลอดลูกออกมาเป็นวัวและเป็นคนก็ถูกเล่าลือออกไปและสร้างความประหลาดใจให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากและด้วยความเชื่อที่กลัวว่ามันจะเกิดอาเพศและนำหายนะมาสู่หมู่บ้านได้พวกชาวบ้านจึงรวมตัวกันไปขับไล่พ่อลูกทั้งสามให้ออกไปจากหมู่บ้านซะผู้เป็นพ่อจึงต้องอุ้มลูกชายและลูกวัวระเหเร่ร่อนไปอยู่ด้วยกันอย่างสงบที่ชายป่าโดยพ่อเนี่ยนะครับได้ตั้งชื่อให้กับลูกชายมนุษย์ว่า Phra Kaeo ส่วนลูกวัวก็ให้ชื่อว่า Phra Kho และแม้ว่าสองพี่น้องจะเหลือแค่พ่อคนเดียวที่คอยเลี้ยงดูแต่ผู้เป็นพ่อก็ทำหน้าที่เลี้ยงดูลูกทั้งสองเป็นอย่างดีเลยนะครับจนกระทั่งไม่กี่ปีต่อมาพ่อที่เป็นเสาหลักของครอบครัวก็ดันมาล้มป่วยและตายจากไปสองพี่น้องจึงกลายเป็นกำพร้าขาดคนดูแลนับตั้งแต่บัดนั้น และไม่นานหลังจากที่พ่อตายไปแล้ว Phra Kaeo ก็ต้องหิวโซเพราะไม่มีใครทำกับข้าวให้กินอีกแต่ก็ยังโชคดีครับทุกคนที่พระโคพี่ชายเนี่ยเกิดมาพร้อมกับอำนาจวิเศษมากมายเมื่อพระโคกินหญ้าเข้าไปในท้องแล้วเขาก็จะสามารถสำรอกออกมาเป็นอาหารคาวหวานต่างๆเพื่อเลี้ยงดูน้องชายจนเติบใหญ่ได้สองพี่น้องจึงไม่ต้องลำบากเรื่องอาหารการกินอีกเลยแต่ก็ไม่นานครับเมื่อชาวบ้านระแวกนั้นได้รู้พฤติกรรมของพระโคพวกเขาจึงรวมตัวกันไปล้อมจับสองพี่น้องเพราะหวังว่าจะคว้านท้องของพระโคเพื่อเอาของวิเศษในท้องออกมาแต่ก็ไม่ทันครับพระโคเนี่ยรีบให้ Phra Kaeo จับหางของตนแล้วก็พากันเหาะขึ้นฟ้าบินหนีไปได้ทันนับจากวันนั้นล่ะครับสองพี่น้องจึงจำเป็นจะต้องอยู่อาศัยด้วยกันเพียงลำพังหลบเล้นจากผู้คนจนทั้งสองเติบใหญ่เป็นหนุ่มเสื้อผ้าที่เคยสวมใส่ได้ก็ใส่ไม่ได้อีกแล้ว Phra Kaeo ที่เป็นมนุษย์ก็เลยได้อาศัยใบตองเป็นเครื่องนุ่งห่มเสมอมาพวกเขาเนี่ยนะครับย้ายที่อยู่ที่กินไปเรื่อยๆไม่ลงหลักปักฐานที่ไหนนานเกินไปจนกระทั่งสองพี่น้องเดินตามแม่น้ำเข้ามาถึงเขตราชวังของกษัตริย์ซึ่งกษัตริย์ผู้นี้นะครับมีธิดาอยู่เจ็ดองค์และทั้งเจ็ดนางเนี่ยก็ล้วนเป็นหญิงที่งดงามและถึงเวลาที่ต้องเลือกคู่ครองแล้วกษัตริย์จึงได้จัดหาลูกชายของเหล่าขุนนางที่มีหน้ามีตามาแต่งงานกับลูกสาวเหลือก็แต่เพียงนางเภาธิดาองค์สุดท้องเท่านั้นที่ยังไม่ยอมเลือกคู่ของตนเองจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งครับขณะที่นางเภากำลังเล่นน้ำอยู่ที่ท่าน้ำกับเหล่านางรับใช้พวกนางทั้งหมดก็ได้บังเอิญเห็น Phra Kaeo เดินจูงพระโคเดินเลียบมาตามริมแม่น้ำเมื่อนางเภาได้เห็น Phra Kaeo ชายหนุ่มที่ต้องนุ่งห่มใบตองนางเภาก็เกิดนึกสงสารคิดว่าชายหนุ่มผู้นี้คงจะหนาวน่าดูเธอจึงเมตตามอบผ้าผืนใหญ่ผืนหนึ่งให้กับ Phra Kaeo ไป ทำให้ Phra Kaeo ที่ไม่เคยได้รับของจากใครเลยเกิดประทับใจและหลงรักนางเภาในทันทีแต่พอเรื่องราวนี้ไปถึงหูของกษัตริย์เนี่ยนะครับพระองค์ดันโกรธเอามากๆที่ลูกสาวสร้างความอับอายไปคลุกคลีกับชายหนุ่มนุ่งห่มใบตองทั้งๆที่พ่อหาชายหนุ่มดีๆมาให้เลือกตั้งเยอะตั้งแยะ ด้วยเหตุผลนี้เองล่ะครับนางเภาจึงถูกขับไล่ออกจากเมืองกลายเป็นหญิงไร้บ้านในชั่วข้ามคืนและเมื่อ Phra Kaeo ที่หลงรักนางเภาได้รู้เรื่องเขาจึงไม่รอช้าครับรีบไปขอนางเภามาแต่งงานแล้วให้เธอมาอยู่กินด้วยกันในที่สุด Phra Kaeo นางเภาและก็พระโคเนี่ยนะครับตัดสินใจสร้างบ้านเล็กๆอยู่ด้วยกันอย่างสงบใกล้ๆกับหมู่บ้านแห่งหนึ่งแต่ก็ไม่นานครับเรื่องวุ่นวายมันก็เกิดขึ้นอีก เมื่อชาวบ้านได้ล่วงรู้การมีอยู่ของพระโควัวผู้มีลักษณะดีและมีอิทธิฤทธิ์วิเศษเรื่องของวัววิเศษนี้แหละครับจึงแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วจนไม่นานนักมันก็ล่วงรู้ไปถึงหูของพระเจ้าแผ่นดินแห่งกรุงศรีอยุธยาและก็ทำให้พระองค์เนี่ยสนใจอยากจะได้มาครอบครองทั้งนี้นะครับโหรหลวงยังได้ทำนายไว้อีกว่าหากใครได้ครอบครองพระโคแล้วพระโคก็จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งสมบูรณ์ให้กับแผ่นดินด้วยเหตุนี้เองแหละครับพระเจ้าแผ่นดินกรุงศรีจึงขอท้าประลองสัตว์สามชนิดกับกษัตริย์ของเขมรโดยเดิมพันกันด้วยบ้านเมืองของฝ่ายตรงข้ามซึ่งจริงๆแล้วนะครับทุกคนมันก็คือแผนการล่อหลอกพระโคให้ออกมาปรากฏตัวนั่นเองกษัตริย์เขมรเนี่ยนะครับรู้สึกกลุ้มใจเอามากๆเขารีบสั่งการให้โหรหลวงทำนายผลการประลองครั้งนี้ในทันทีและโหรหลวงก็ได้ทำนายว่ากรุงศรีจะเป็นฝ่ายชนะหากไม่ได้พระโควิเศษมาช่วยด้วยเหตุผลนี้เองล่ะครับกษัตริย์เขมรจึงจำเป็นจะต้องส่งสารไปขอความช่วยเหลือจากพระโคและ Phra Kaeo ซึ่งสองพี่น้องก็ไม่ขัดข้องยินดีที่จะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ การประลองยกแรกเริ่มต้นด้วยการแข่งไก่ชนพระโคเนี่ยนะครับจึงแปลงกายเป็นไก่ชนไปสู้กับไก่ของกรุงศรีและก็สามารถนำชัยชนะกลับมาสู่เขมรได้ในยกที่สองเนี่ยพระโคก็ได้แปลงกายเป็นช้างไปชนกับช้างของกรุงศรีอย่างห้าวหาญและก็ได้รับชัยชนะมาอีกเช่นเคยจนกระทั่งถึงยกสุดท้ายซึ่งเป็นการแข่งชนวัวพระโคจึงใช้ร่างจริงของตนเองออกไปต่อสู้แต่ว่าพระโคเนี่ยนะครับได้รับรู้ว่ากรุงศรีไม่ได้ใช้วัวจริงมาแข่งแต่ได้เอาวัวยนต์มาแข่งกับตนทำให้พระโคเนี่ยเกิดความหวั่นใจว่าตัวเองจะพ่ายแพ้พระโคจึงเตรียมแผนการหลบหนีกับ Phra Kaeo และนางเภาเอาไว้ว่าถ้าหากเขาทำท่าหมอบสามครั้งให้ทั้งสองรีบวิ่งเข้ามาคว้าหางของตนแล้วก็จะได้เหาะหนีไปพร้อมกัน เมื่อการแข่งขันชนวัวเริ่มขึ้นจนไปถึงยกที่สาม พระKho ก็ไม่อาจจะสู้กับวัวยนต์ที่ไม่รู้จักเจ็บไม่รู้จักเหนื่อยได้เลยเขาจึงตัดสินใจหมอบส่งสัญญาณให้กับ Phra Kaeo กับนางเภารีบมาจับหางของตนเองตามที่คุยกันเอาไว้แล้วก็พากันเหาะทะยานออกไปจากสนามแข่งกันอย่างรวดเร็วแต่ทว่าฝ่ายกรุงศรีเนี่ยได้คาดการเอาไว้แล้วนะครับว่าพระKho เนี่ยอาจจะหนีพวกเขาจึงได้จัดเตรียมทหารติดตามเอาไว้เรียบร้อยแล้วแม้พระKho จะเหาะอยู่บนฟ้าก็ไม่อาจจะพ้นสายตาของทหารกรุงศรีได้ขณะที่พวกเขากำลังเหาะหนีไปเรื่อยๆนางเภาที่จับหางพระKho อยู่นานก็เริ่มอ่อนแรงและก็เผลอปล่อยมือออกทำให้ร่างของนางเภาร่วงหล่นลงมาตายบนแผ่นดินเมืองเสียมราฐและกลายสภาพเป็นหินไปในทันที ฝ่าย Phra Kaeo เนี่ยนะครับก็พยายามบอกให้พระKho ลดความเร็วและความสูงลงตนจะได้ไปช่วยเมียและเมื่อทั้งสองลงมาใกล้ๆกับพื้นดินแล้วพวกเขาก็พยายามมองหาศพของนางเภาแต่ก็ไม่ทันจะได้เห็นศพครับสองพี่น้องก็ถูกทหารของกรุงศรีที่ซุ่มอยู่มากมายรวบจับตัวด้วยเชือกอาคมที่ยิ่งดิ้นมันก็ยิ่งรัดจนสุดท้าย Phra Kaeo กับพระKho พร้อมด้วยของวิเศษในท้องของพระKho ก็ถูกนำตัวไปอยู่ในแผ่นดินของกรุงศรีนับตั้งแต่บัดนั้นกลายเป็นความเชื่อฝังหัวชาวเขมรมาอย่างยาวนานว่าความวิเศษของพระKho นี้เองล่ะครับเป็นเหตุที่ทำให้กรุงศรีและสยามเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้จนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของพระKho กับ Phra Kaeo ที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้อง กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็น Super Thanks เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย